อรหันต์ไตรภาคีสามปาฏิหาริย์บันดาลโชค หากใครที่กำลังติดขัดเรื่องการเงิน ลองไปหามาบูชาได้เลยนะครับ บูชาแล้วดวงการเงินจะรุ่งพุ่งสุดๆ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสามพระอรหันต์แห่งโชคลาภที่ใครต่างรู้จักกัน พระอรหันต์องค์แรกนะครับคือพระสีวลีครับ ถือว่าเป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก หากผู้ที่สักการะนั้นมีฐานะดีอยู่แล้ว ก็จะทำให้ฐานะดียิ่งขึ้นไปอีก หรือผู้ที่มีการเงินฝืดก็จะทำให้พลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีได้ครับ ผู้ใดได้บูชาหรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะบังเกิดมหาโชคลาภได้ครับ พระอรหันต์องค์ถัดมานะครับคือพระสังกัจจายน์ครับ หรือคนจีนเนี่ยจะเรียกว่าปู้กุ้ยหุหมายถึงพระอรหันต์ผู้บันดาลความร่ำรวยครับ ผู้ใดได้บูชาเนี่ยหรือมีติดบ้านสถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะพบแต่ความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยทั้งชีวิตมีแต่รอยยิ้ม มีความสุขและมีปัญญาธรรมในชีวิตครับ พระอรหันต์องค์สุดท้ายนะครับคือพระอุปคุตครับ ซึ่งการบูชาเนี่ยพระอุปคุตเนี่ยจะเป็นการเสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภโดยตรง มีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดบูชาพระอุปคุตผู้นั้นจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ ชีวิตอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ผู้ใดที่ได้บูชาหรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะพบแต่ความสำเร็จอุปสรรคความขัดข้องจะมาลายหายไปครับ ราคาของสามพระอรหันต์นะครับจะชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าขายแยกจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อองค์ครับ ขนาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ฐาน หนึ่งจุดห้า ครับ สูงอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วครับ
ใครที่สนใจก็สามารถแวะไปซื้อได้ที่ตลาดพระวัดราชนัดดา ชื่อร้านชื่อว่าร้านอาภัสสะราครับ ถ้าอยากจะสั่งซื้อก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์มือถือได้เลยครับ หรือสามารถติดตามแฟนเพจ Facebook ของทางร้านได้นะครับ มีวัตถุมงคลมากมายเลยครับ